สวัสดีในตอนเย็นๆค่ะ ของวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ทุกคน วันนี้พามาหม่ำๆอีกแล้ว วันนี้ปิ่นจะมาร้านนี้ค่ะ Saranghaeyo Barbecue เป็นร้านเปิดใหม่ก็ไม่ใหม่หรอกทุกคนนานเหมือนกันนะ เกือบปีแล้วแหละ นี่ทุกคนดูรีวิวของเขาที่ปิ่น save ไว้อะทุกคนมันเป็นอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิมจริงๆ ดูดีทุกคนปิ่น save รูปแต่ละรูปไว้อะวันนี้ปิ่นก็เลยจะมาตามรอยทุกคนแล้วทุกคนดูทุกคนดู พันชานค่ะ 12 อย่างไม่อั้นเลยทุกคน ตาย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 มากับปิ่นกันค่ะ วันนี้เพื่อนปิ่นนัดมาก็เลยมา กันเนี่ยค่ะทุกคนนี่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 ไปไปเดินเข้าร้านไป มันจะตรงปกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่ดูทรงแล้วไม่น่าผิดหวังค่ะ เพราะอะไร เพื่อนปิ่นเคยมา 3-4 ครั้งแล้วแหละ แล้วก็ไปเล่าให้ปิ่นฟังว่าสุดยอดสุดยอด แล้วสุดยอดยังไงทุกคน ยังไม่ทันสั่งอะไรเลย เขาก็เอาเครื่องเคียงอะค่ะมาให้เรา โอ้แค่เครื่องเคียงที่เขาให้มาฟรีเนี่ยตอนเปิดโต๊ะอะก็จะล้นโต๊ะอยู่แล้วนะทุกคน เราก็มาดูเมนูว่ามันเป็นยังไง นี่ค่ะ Saranghae Barbecue เขามีแค่ราคาเดียวหรือเปล่า 599 ทุกคนอุ้ยแต่จำกัดเวลานะ ทุกคนเราจะกินได้ยังไงปิ่นคุยกับเพื่อนว่าไม่ต้องคุยกันนะ กินอย่างเดียวเพราะมันจำกัดเวลา เดี๋ยวเราไปดูเวลานะ ว่าเขาให้เวลาเราเท่าไหร่ อันนี้ดูเมนูก่อนทุกคนดูดิ เยอะแยะมากมายอุ้ยตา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 ยปิ่นชอบแบบอาหารเกาหลีของเขามากเลยอะทุกคนดูดิอุ้ยปิ่นชอบจาจังมยอนหรือว่าจาจังเหมียนทุกคนถ้าใครรู้อะบอกปิ่นด้วยนะเรียกว่าอะไร แต่ปิ่นก็เรียกอะจาจังเหมียนนี่ แล้วตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงค่ะ ร้านอาหารเกือบทุกร้านเลย มันจะให้เราสั่งอาหารตาม QR code แล้วก็น้ำตรงนี้ก็ฟรีนะทุกคนไม่มีบวกบวกแล้วเลยนะ 599 แล้วก็ทุกคนปิ่นเห็นไอติมแล้ว ไปดูกันของโปรดปิ่นโอ้โหสุดยอดทุกคน แล้วปิ่นจะบอกว่าสีขาวๆอันแรกน่ะ มันคือไอติมอะไรรู้ไหม โซจูมะนาวทุกคนโอ้โห ปิ่นว่าปิ่นกินไอติมก่อนกับข้าวได้ไหมหรือยังไงอะทุกคนอยากกินไอติมแล้วนี่ค่ะ ไอติมกับน้ำตักไม่อั้นไม่มีบวกบวกแล้ว แล้วก็บรรยากาศของร้านให้นิดหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วพอปิ่นกลับไปถึงโต๊ะเป็นยังไงเพื่อนสั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว แค่ไปดูน้ำกับไอติมเองของมาไวเหมือนกันนะทุกคนอันนี้คืออาหารที่เพื่อนปิ่นสั่งมานี่มีกุ้งดองด้วยทุกคนแล้วก็เตามาแล้ว สุดยอดตายแล้วตายแวๆนี่เพื่อนปิ่นไม่สนแล้วกินเครื่องเคียงอะไรก่อนแล้วอ่ะวันนี้เรามากันกี่คนเนี่ย ตรงนี้เรานั่ง4แล้วก็ตรงนู้นนะคะอีก3วันนี้มา7คนนะทุกคน แต่นั่งด้วยกันไม่ได้ทุกคน ปิ่นจะบอกว่าเตาเขาอ่ะร้อนแล้วก็แบบสุดยอดนี่ทุกคนมันร้อนมากอ่ะแบบย่างแป๊บเดียวก็กินได้เลยอ่ะไม่เสียอารมณ์เลยอ่ะทุกคนแล้วกลิ่นหอมผักก็สดมาก สุดยอดทุกคนสมคำล่ำลือจริงๆนี่แล้วก็ของโปรดปิ่นของโปรดปิ่นแล้วทุกคนดูดิเครื่องเคียงเขาอ่ะน่ากินหมดเลยปลาหมึกสาลงสาลาย สุดยอดจริงๆเลยทุกคนโอ้ยปิ่นบอกเพื่อนบอกว่าโอเคเลยร้านเนี้ยตรงปกไม่จกตาดูดิแล้วก็ของเต็มโต๊ะจริงๆแล้วทุกคนดูดิมันแบบเตามันร้อนมากเลยอะสะใจชิบเป่งเลยใครหิวหิวมานี่นะไม่เสียอารมณ์ทุกคนย่างปุ๊บกินปั๊บย่างปุ๊บกินปั๊บอะยิ่งบางๆนะแป๊บเดียวแล้วก็พลิกเลยแล้วก็กินได้เลยทุกคนแล้วปิ่นจะบอกว่าความที่อาหารมันแบบว่าถูกปากปิ่นมากใช่ไหมปิ่นกินกินไปแล้วแบบเพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวตายแล้วไม่ได้ถ่ายอะไรเลยที่เราสั่งมาหมดเลยทุกคนไม่มีอะไรโชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าแบบปิ่นกินอะไรกันบ้างอ่ะมันเหลือแค่นี้ทุกคนแล้วปิ่นเพิ่งรู้ตัวว่าปิ่นไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนี่แล้วก็ผักเนี่ยเพิ่งสั่งมาใหม่ทุกคนเซตแรกที่สั่งมาหรือว่า2เซตแล้วมันหมดเกลี้ยงปิ่นไม่ทันได้บอกว่าถ่ายว่าอันนี้นะอันนี้นะ มาถึงเพื่อนปิ่นย่างย่างย่างแล้วปิ่นก็กินกินกินลืมแต่ว่าอันนี้ค่ะปิ่นเบิ้ล2ทุกคนของโปรดปิ่นเนี่ยอร่อยมากแล้วจะบอกว่าเยลลี่ส้มอันนี้นะเพื่อนปิ่นสั่งมาประมาณสัก3หรือว่า4ถ้วยเลยทุกคนแล้วก็หลานปิ่นที่มาด้วยกันใช่ไหมบอกว่าป้าปิ่นป้าปิ่นอย่าลืมถ่ายผลไม้ด้วยเพราะว่าอะไร ที่ปิ่นสั่งเนื้อสั่งอะไรมาปิ่นไม่ได้แบบถ่ายสักอย่างเลยอะเกลี้ยงหมดเลยอะทุกคนนี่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 แล้วก็ของโปรดปิ่น2ถ้วยด้วยกันแล้วก็สรุปสุดท้ายคือปิ่นไม่ได้ถ่ายอะไรจริงๆนั่นแหละทุกคนมัวแต่แบบกิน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 อะ นี่แล้วก็ไอติมนี่ไงโซจูมะนาวสุดยอดสุดยอดนี่อาหารอะไม่ทันได้ถ่ายตอนนี้คืออิ่มแล้วไงถึงได้ถ่ายทุกคน เมื่อกี้กินอย่างเดียวเลยมุบมุบมุบจนหลานปิ่นสะกิดบอกว่าป้าปิ่นถ่ายอันนี้ด้วยอ่ะแต่มันก็ไม่ทันอ่ะทุกคนเห็นอาหารนิดเดียวใช่ไหมตอนนี้ไอติมอ่ะถ่ายได้เยอะเพราะว่าปิ่นอิ่มแล้วไงทุกคนตลกมากเลยมาคราวนี้ทำรีวิวให้ทุกคนไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บก็ย่างปั๊บเพราะเตามันร้อนใช่ไหมย่างแล้วก็กินย่างแล้วก็กินย่างแล้วก็กินถ้าหลานปิ่นนะไม่ทักว่าป้าปิ่นถ่ายตรงนี้ด้วยนะปิ่นก็ไม่มีอะไรมาอวดทุกคนเลยนะทุกคนเนี่ยแล้วก็แบบมันอิ่มแบบจนจุกใช่ไหม นั่งกินไอติมอ่ะ 6 ลูกปิ่นอ่ะ เยลลี่ส้มก็เท่าไหร่ 4-5 อัน แล้วสุดท้ายเนี่ยไปถูกใจตัวนี้ทุกคน นี่ ชาเย็นพุดดิ้งไหม อร่อยมาก สั่งมาหนึ่ง ปรากฏอะไรมันอร่อย สั่งมาอีก 3 ทุกคน สุดยอดไหม ปิ่นขอแนะนำเลยนะร้านเนี้ย เพราะมันถูกใจทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็ตอนที่มาเช็คบิลอ่ะ ปิ่นเห็นไอติมค่ะ ตรงนี้ไม่ได้รวมบุฟเฟ่ต์นะ ต้องซื้อ ถ้าใครจะซื้อติดไม้ติดมืออ่ะ ก็เชิญเลยนะทุกคน แต่มันน่ากินแต่เราอิ่ม โอเค เดี๋ยวเช็คบิลให้ว่าโต๊ะ 4 คนอ่ะเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเริ่มเท่าไหร่ ทั้งหมด 2,396 บาท